โห เหมือนคนจริงสุดๆไปเลยอะ โห
สวัสดีครับ ผมชื่ออาร์ม โรบอท 447 ยินดีรับใช้ครับเจ้านาย
หุยโทนเสียงมันสูงไปหน่อยไหม ลองปรับโทนเสียงลงมานิดนึง
แบบนี้พอได้ไหมครับเจ้านาย
เลิศมาก
โอ้เจ้านายครับ อากาศแบบนี้ ไม่ควรถอดเสื้อนะครับ
นี่ นายอะกอดฉันหน่อยสิกอดเร็วเร็ว
ได้ครับเจ้านาย
โอ้โห อุ้ย พอแล้ว นางยิ้มมันจะต้องอกแตกตายแน่นอน มานี่ นั่งเป็นไหมเนี่ยนั่ง <laughs> เหยื่อติดกับแล้ว <laughs> ฮัลโหลยิ้มว่าไงหรอ
เอมมี่รูปที่โพสต์นั่นแฟนใหม่แกเหรอ
อ๋อใช่ที่โพสต์เหรอแฟนใหม่เองอะ
งั้นไปปาร์ตี้ที่บ้านแกได้ไหมอ่ะ ฉันกับพี่เคนมีอะไรจะเซอร์ไพรส์อ่ะ
หรองั้นเดี๋ยวขอถามพี่อ้ามก่อนนะ <laughs> พี่อ้ามเขาบอกว่าได้อ่ะ
โอเค เราเจอกันนะจ๊ะ
อ๋อจ้าเราเจอกันนะ <laughs> นี่นาย ดูนี่นะ คนเนี้ยชื่อยิ้มเป็นเพื่อนสนิทฉันส่วนนี่ พี่เคนแฟนเก่าฉัน พรุ่งนี้เขาสองคนจะมากินข้าวกันที่บ้านนี้ เข้าใจไหม
ผมไม่เข้าใจครับเจ้านาย
พรุ่งนี้เนี่ยเขาสองคนจะมากินข้าวกับเราที่นี่นายอ่ะต้องแกล้งเป็นแฟนใหม่รวยๆของฉันเพราะฉันเนี่ยอยากให้มันสองคนรู้สึกแย่ที่หักหลังฉัน
ผมไม่เข้าใจคำสั่งนี้ครับเจ้านาย
โอ้ย อันนี้นายแค่ทำตามที่ฉันบอกก็พอโอเคไหมแล้วเลิกเรียกฉันว่าเจ้านายสักทีเรียกฉันว่าเอมมี่เรียกสิ
ได้ครับ คุณเอมี่
ไม่ต้องคุณเอมมี่เฉยๆเอมมี่
ได้ครับ เอมี่
นั่นแหละเก่งมาก อ้าวแฟนเก่ามาแล้วเหรอคะ นี่แฟนใหม่ฉันเองค่ะ ชื่อพี่อาร์ม พี่อาร์มคะ นี่
แฟนเก่า เพื่อนสนิทของเอมี่ เรามาเพื่อแก้ โปรดระวัง เท้าไม่ได้อยู่ในประกัน
เดี๋ยวนี้ เราทำประกันให้เท้าด้วยเหรอ
ไม่ใช่ซะหน่อย พี่อาร์มเขาบอกว่ารองเท้าไม่ใช่เท้า รองเท้าคู่เนี้ยแพงมากเลยนะ พี่อาร์มเขาไม่ค่อยใส่ออกบ้านบ่อยๆด้วย ใช่ไหมคะพี่อาร์ม
ใช่ครับ ฮ่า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 
พี่อาร์มคะ พี่ หน้าตาคุ้นๆนะ เราเคยเจอกันมาก่อนหรือเปล่า
ไม่เคยหรอก พี่อาร์มคะ เราไปห้องอาหารกันดีกว่าค่ะ
อ๋อจริงด้วยสิทางนั้นก็ เชิญเอมี่ก่อนเลย
ไปค่ะพี่อาร์ม
ดูแปลก คุณอาร์มครับ ไม่ทราบว่าคุณอาร์มทำงานอะไรครับ
ผมเป็นคนรวยครับ
พี่อาร์มเขาเป็น CEO ของธนาคารนะคะ
เอมี่ ฉันมีอะไรจะบอกอะ
อะไรหรอ
เซอร์ไพรส์
พี่เคนเขาขอฉันแต่งงานแล้วนะ
ยินดีด้วยนะ
ขอบคุณนะจ๊ะ งั้น เรามาฉลองกันหน่อยดีกว่า Cheers.
ยิ้ม นี่แกทำอะไรทิ้งไว้หรือเปล่าเนี่ยได้กลิ่นเหมือนอะไรไม่ไหม้เลยอะ
โอ้ยจริงด้วย เดี๋ยวฉันมานะ
เอ้าพี่เคนนั่งบื้ออยู่ทำไมอะไปช่วยยิ้มสิไป
โอเค
อุณหภูมิอากาศกำลังจะเปลี่ยนแปลง อากาศจะเริ่มหนาวขึ้น คุณเอมี่อย่าลืมสวมเสื้อกันหนาวด้วยนะครับ
หยุดพูดสักที นี่อาม ถ้ายิ้มกับพี่เคนกลับมา นายเอาปลอกแหวนนี่ มายื่นให้ฉัน แล้วก็นั่งลง แล้วบอกฉันว่าแต่งงานกับผมนะคะ เข้าใจไหม เอ้า
หุ่นยนต์แต่งงานกับมนุษย์ไม่ได้ครับ
โอ้ยรู้แล้ว แต่ไม่ได้ให้แต่งจริงๆ ฉันแค่อยากให้สองคนนั้นมันเห็น ว่าฉันเนี่ยมีชีวิตที่ดีขึ้นแค่ไหน เข้าใจไหม
ผมไม่เข้าใจคำสั่งนี้ครับ การหลอกลวงคนอื่น ทำให้คุณเอมี่มีความสุขได้ยังไงครับ
อาม ฉันรำคาญแล้วนะ บอกให้ทำก็ทำนี่
อ๋อเชิญนั่งจากที่รัก
ก็ไม่เห็นมีอะไรเลยนะเอมี่
อ้าวเหรอ สงสัย จมูกฉันมันจะเพี้ยนไปเองอ่ะ คือช่วงนี้ฉันเป็นหวัดบ่อยอ่ะ
คุณเอมี่ ผมมีอะไรจะบอกครับ คุณเอมี่แต่งงานกับผมไหม
เอมี่ เขาเป็นอะไรมากไหมอะ
ไม่เป็นไรหรอก สงสัยคงจะตื่นเต้นอ่ะ ไม่เคยขอผู้หญิงแต่งงานไง <laughs> แต่งค่ะพี่อาร์มแต่งค่ะ นี่ <laughs> ดูสิฉันมีความสุขมากเลย happy
ยิ้ม หัวเราะอะไรเหรอ
พี่เคนดูนี่สิคะ robot เสมือนคนจริง เอมี่ นี่แกอับจนหนทาง ถึงขั้นต้องเอาหุ่นยนต์มาขอเป็นแฟนเลยเหรอ
น่าสมเพชจริงๆเลยอ่ะนี่เอมี่คิดว่าเราสองคนเนี่ยโง่หรือไงฮะ
ไม่นะ ไม่ ไม่ ฝันเหรอ ฝันใช่ไหม ฮัลโหลค่ะ
สวัสดีครับ หุ่นยนต์โรบอทที่คุณสั่งไว้กำลังจัดส่งนะครับ
ไม่เอาค่ะ ฉันไม่เอาแล้ว cancel ไปเลยค่ะ
ยืนยันการ cancel นะครับ
ค่ะ ฉันไม่จำเป็นต้องใช้มันแล้วค่ะ
ถ้าเราเติมเต็มความสุขให้ตัวเองได้ เราก็ไม่จำเป็นต้องคอยคาดหวังให้ใครมาเติมเต็มเรา